Hello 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 วันนี้เราเอาสัตว์ของเล่นมาเล่นที่สวนสาธารณะ โอ้ ตรงนั้นมีสนามเด็กเล่นและสไลเดอร์อันใหญ่มากเลย และเราก็เอาวัวควายมาเล่นที่สนามหญ้ากันก่อน Cow แม่วัว Milk cow นมวัว โอ้ ไปเลย แม่วัว แม่วัวจะเดินไปเที่ยวนู่นแล้ว อ้าว เดินไปหาพี่ dinosaur ยักษ์ดีกว่า dinosaur ไดโนเสาร์ มา Buffalo ควาย Buffalo ควาย โอ้ เจ้าควายตัวนี้เป็นควายหนุ่มแน่เลย ร้องเสียงดังฟังชัดเลย มอมอ มอ โอ้โอ้ นั่นมีกระต่ายน้อยน่ารักอยู่ด้วย Rabbit กระต่าย ว้าว Rabbit กระต่าย พิคาชู ปิกาปิกา มาเลย ปิกาจูมาเต้นโชว์ และตัวสุดท้าย Hen แม่ไก่ เอเอเอ ว้าว มี dinosaur สีน้ำเงินด้วย Blue สีน้ำเงิน Yellow สีเหลือง Green สีเขียว Brown สีน้ำตาล แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย